สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ EP ที่ 22 กันแล้วนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ที่โรงสุราของเสี่ยวเว่ย องค์ชาย 6นำทูตของไต้ฉวนและจินฉวน เรื่องการผลักดันเงินใหม่ของ9ดินแดน ทั้งสองดินแดนนี้ยังไม่ยอมลงนาม องค์ชาย 6 จึงพูดว่าข้ารู้ว่าพวกท่านกังวลเรื่องนี้ การผลักดันเงินใหม่ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบหรือการพิมพ์ล้วนต้องผ่านซินฉวนทั้งนั้น เช่นนั้น สภาพการรายรับการค้าของแต่ละดินแดน ฉวนก็จะรู้อย่างชัดเจน ท่านทูตจึงพูดว่าที่แท้องค์ชาย 6ก็เข้าใจดีนี่ อย่างไรซะ ท่านก็เป็นเขยของจินฉวน บัดนี้ยังมาเสนอเช่นนี้อีก ท่านคิดว่าแต่งกับท่านหญิงของเราแล้วยังไม่พอ ยังจะมากลืนกินจินฉวนเข้าไปด้วยหรือ แล้วท่านทูตก็กระแทกแก้วลงด้วยความไม่พอใจ องค์ชาย 6จึงพูดว่าในมุมของข้าการพิจารณาในมุมของทั้งสองดินแดน เรื่องนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ในสัญญาเรากำหนดไว้ชัดเจนว่าต้องเปิดเผยสถานการณ์การพิมพ์ ดังนั้นดินแดนอื่นก็สังเกตการรายรับของซินฉวนได้เหมือนกัน ข้าก็รู้ว่าทั้งจินฉวนและไต้ฉวนมีเศรษฐกิจที่เฟื่องฟู แต่บัดนี้ทั้ง 6 ดินแดนต่างก็ร่วมเป็นพันธมิตรผลักดันเงินใหม่ ที่ผ่านมาการค้าก็มีได้มีเสีย ข้าก็กังวลว่าถ้าเป็นอย่างนี้นานไป หากทั้งสองดินแดนยึดติดไม่พัฒนา เกรงว่าจะล้าหลังผู้อื่น ก่อนที่ท่านทูตทั้งสองดินแดนจะกลับ เขาได้พูดกับองค์ชาย 6ว่าองค์ชาย 6พูดจามีเหตุผลขอให้พวกเรากลับไปรายงานฝ่าบาท ค่อยให้คำตอบพวกท่าน แล้วท่านทูตก็ออกไป องค์ชาย 6ก็บอกให้รองเจ้ากรมวัง และเจ้าหน้าที่เฉินว่าอาหารที่นี่อร่อยเลื่องชื่อในเมืองหลวง คู่ท่านทั้งสองยังไม่ได้กินอะไรเลย กินเสร็จแล้วค่อยกลับก็ได้ และองค์ชาย 6ก็บอกว่าไม่ต้องเกรงใจข้านะ นี่เป็นการเลี้ยงส่วนตัว ก็ยกกุ้งให้เขาสองคนชิม องค์ชาย 6ก็พูดขึ้นมาว่าทั้งสองท่านอาวุโสกว่าข้าก็มีความเข้าใจมากกว่าข้า จากนี้ยังมีสิ่งที่ข้าต้องเรียนรู้อีกมาก ข้าจะพยายามให้เต็มที่ เจ้าหน้าที่เฉินจึงพูดว่าชายพูดอะไรเช่นนั้นขอรับ หน้านี้ข้าน้อยไปราชการที่ม่อฉวน 4-5 ครั้ง ก็กลับมามือเปล่าทุกครั้ง แต่พอองค์ชายกับการจัดการพวกกระล่อนม่อฉวน ข้าขอยอมรับเลยรองเจ้ากรมหวังจึงพูดว่าตอนองค์ชายยังไม่ได้มาอยู่ที่กรมพลเรือน9ดินแดน ข้าน้อยได้ยินว่าประมุขตานฉวนนับถือองค์ชายเป็นที่สุด เหล่าแม่ทัพหญิงของตานฉวนพวกนั้นข้าจัดการไม่ได้หรอก องค์ชาย 6จึงพูดว่าถึงแม้ซินฉวนจะเป็นผู้นำทั้ง9ดินแดน แต่ก็ตั้งอยู่บนหลักการให้เกียรติ มาข้าดื่มให้ท่านทั้งสองคน แล้วเสี่ยวเหวยก็เข้ามา ข้าเตรียมอาหารขึ้นชื่อของประจำร้านมาให้ เชิญทุกท่านชิมได้เลยเจ้าค่ะรองเจ้ากรมหวังจึงพูดว่าเฒ่าแก่มีน้ำใจแล้ว ระหว่างนั้นเสี่ยวเหวยกำลังเดินออกไป องค์ชายจับแขนแล้วพูดว่านี่คือภรรยาข้าหลีเว่ยแล้วก็เป็นเฒ่าแก่โรงสุรา พอเสี่ยวเหวยจะขอตัวกลับ องค์ชาย 6มาบอกให้นั่งก่อน และองค์ชาย 6ก็พูดกับรองเจ้ากรมหวัง และเจ้าหน้าที่เฉินว่างานเลี้ยงเหลินปินคราวที่แล้วภรรยาก็เป็นคนช่วย รวมรายการอาหารทั้ง9ดินแดนต่อยอดมาเป็นหอสุรารวมรสเลิศ9ดินแดนในตอนนี้ แล้วทั้งสองคนก็ชื่นชมเสี่ยวเหวยว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่ด้อยไปกว่าผู้ชายเลยน่าล่ะทำไมองค์ชาย 6 ถึงต้อนรับทูตต่างดินแดนมาที่หอสุรานี้ดีที่สุดแล้ว เหล่าทูตได้กินอาหารบ้านเกิด พออารมณ์ดี เรื่องงานก็คุยไม่ยากแล้ว แล้วทั้งสองจะคารวะด้วยเหล้าหนึ่งจอก แต่เซเว่ยบอกว่าพวกท่านไม่ต้องดื่มเหล้าหรอก ข้าเตรียมชาสำหรับแก้เมามาให้ เจ้าหน้าที่เฉิน เห็นองค์ชายบอกว่าท่านน่ะเป็นทูตประจำที่ม่อฉวน เกรงว่าคงจะหวาดกลัวกับเหล้าแล้ว จากนี้ก็ดื่มน้อยหน่อยนะเจ้าคะรองเจ้ากรมหวัง องค์ชายเคยบอกข้าว่าท่านน่ะเป็นคนดี เพียงแต่ว่ากระเพาะไม่ดี ดังนั้นจากนี้ก็ดื่มน้อยๆหน่อยนะเจ้าคะ แล้วเสี่ยวเวยก็ส่งชาให้ รองเจ้ากรมหวังจึงบอกว่าเรื่องเล็กน้อยพวกนี้ก็ยังจำได้ องค์ชายหกจึงพูดว่าเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องเล็กซะที่ไหน มา พวกเราใช้ชาแทนเหล้า และทั้งสองคนก็งงว่าที่องค์ชายหกถือคือ องค์ชายหกจึงรีบบอกว่าของข้าก็คือน้ำอยู่แล้ว ขณะที่องค์ชายหกกับเสี่ยวเหวยนั่งรถม้ากลับจวนอยู่นั้น เสี่ยวเหวยก็หมดแรงลงไปนอนตักองค์ชายหก องค์ชายหกจึงพูดว่าวันนี้เจ้าน่ะทำได้ดีมาก เจ้าหน้าที่ของข้าต่างชอบเจ้าทั้งนั้น เสี่ยวเหวยจึงพูดว่าข้าตื่นเต้นแทบแย่ วันนี้อาจารย์หยวนอิงบอกว่าจะอยู่จัดการบัญชีที่จวน พวกท่านตั้งใจกันแน่ๆ คิดกันไว้ตั้งนานแล้วใช่ไหม เพื่อจะแนะนำข้าให้พวกเจ้าหน้าที่รู้จัก องค์ชายหกจึงพูดว่าท่านหญิงหยุนอิงบอกว่าเจ้าจะค่อยๆรับมือตามลำพังได้แล้ว ให้คนที่ไว้ใจได้รู้ก่อนว่าเจ้าต่างหากที่เป็นนายหญิงของจวนองค์ชายหก เซเว่ยจึงถามว่าแล้วท่านไม่กลัวหรือว่าเขาจะไปลือกันว่าท่านเอาใจแต่ชายารอง องค์ชายหกจึงบอกว่าหากข้ามีชื่อเสียงเช่นนี้ จะได้ไม่มีใครส่งลูกสาวมาแต่งงานกับข้าอีก เสี่ยวเว่ยก็ยิ้มหวานแล้วกลับมานอนตักองค์ชายหกต่อ ที่จวนขององค์ทายาทองค์ชายสิบมาบอกกับองค์ทายาทว่าเสี่ยวเว่ยกับหยวนอิงเอาแต่ยุให้คนของจวนพี่สามออกมาเปิดหอสุราสตรีด้วยกัน แล้วยังบอกว่าองค์ชายห้ากับซันกวานยังมาช่วยผสมโรงอีกทำท่าวางมาดท่าทางอวดดี ท่านดูสิพวกเขาตีข้าจนมีสภาพเป็นแบบนี้ พวกเขาจะทำเกินไปแล้ว องค์ทายาทโมโหขว้างแก้วเหล้าทิ้งแล้วพูดว่าให้ท้ายผู้หญิงเปิดหอสุรา คนของข้ายังมาบอกอีกว่ายังมีทูตต่างแดนเข้าๆออกด้วย เขาจะเหยียบหัวข้าอยู่แล้ว องค์ชายสิบจึงพูดว่าพวกเขาชกหน้าข้าก็เท่ากับเขาชกหน้าท่านพี่ด้วย เหล่าบรรดาทูตกินอาหารบ้านเกิดที่หอสุรา ดูมีความสุขกันมาก แล้วก็ยิ่งสนิทสนมกับพี่หกมากขึ้นเรื่อยๆ องค์ทายาทจึงพูดว่าลูกเมียน้อยทำตัวเหิมเกริมข้าอยากดูซิว่าเขาจะยื่นมือมาถึงได้แค่ไหนห้าวเจียเดินเข้ามาและพูดว่าองค์ชายไม่ต้องกังวลไปเพคะ พวกท่านทูตต่างมากินข้าวแค่ไม่กี่มื้อ ต่อให้สนิทแค่ไหนก็คงไม่สนิทเท่ากับท่านหรอกเจ้าค่ะ องค์ชายดื่มสุราหนักแล้ว ข้าน้อยรินน้ำชาให้ท่านเองนะเจ้าค่ะ องค์ทายาทจึงพูดว่าเจ้าสนิทกับชายารองของอิงเจิ้งไม่ใช่หรอ เจ้าก็ไปที่รวมรถเลิศเก้าดินแดนแทนข้าที พวกนางจะต้องทำอะไรผิดกฎหมายแน่ๆ พอเจ้าเจอเจ้าก็กลับมาบอกข้า ห้าวเจียจึงปฏิเสธองค์ทายาทว่าพวกนางก็รู้ว่าข้าเป็นคนขององค์ทายาทคงจะสืบอะไรไม่ได้มากหรอกเจ้าค่ะ องค์ชายโมโห ปัดแก้วชาในมือของห้าวเจียออก ในเมื่อเจ้าบอกว่าในใจเจ้ามีแต่ข้า เจ้าต้องพิสูจน์ให้ข้าเห็นสิ แล้วชายาฟังหลูก็มาห้าม เมื่อกี้ท่านกำลังคุยกับองค์ชายสิบไม่ใช่หรอ องค์ทายาทโมโหมาก แล้วเขาก็เดินออกไป ที่โรงสุราของเสี่ยวเว่ยห้าวเจียมาหาพวกนาง พวกนางดีใจกันมาก ต่างยกอาหารของเหยียนชวนมาให้นางห้าวเจียต่างรู้สึกไม่ดี และพูดกับพวกนางว่าขอบคุณมากๆนะสำหรับอาหารมื้อนี้ แต่ที่ข้ามาในวันนี้เพราะองค์ชายรองอยากให้ข้ามาสืบ เรื่องกิจการของพวกเจ้า เขาถึงได้ปล่อยข้ามาได้ หยวนอิงจึงบอกว่าพวกเราเปิดกิจการมาขนาดนี้แล้ว จะเจอเหตุการณ์อะไร พวกข้าก็ต้องรับให้ได้ทุกอย่าง ไหถางจึงพูดว่าร้านตรงข้ามก็ถูกคนซื้อไปแล้ว ได้ยินข่าวมาว่าจะทำหอสุราเหมือนกัน นี่สู้กับพวกเราซึ่งหน้าเลย พวกเรายังไม่กลัวเลย ระหว่างที่คุยกันอยู่นั้น เสี่ยวเวยก็เห็นห้าวเจียมีอาการเศร้าๆ ห้าวเจียจึงพูดขึ้นมาว่า ที่จริงแล้วองค์ชายรองรู้ว่าองค์ชายหกเลี้ยงรับรองเหล่าทูตต่างแดนที่หอสุรานี้ ข้าเกรงว่าคงรอจังหวะเวลาเหมาะๆเขาต้องนำเรื่องนี้มาสร้างปัญหาแน่ เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าในเมื่ออินเจิ้งจะทำเรื่องนี้ก็คงจะเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกคนอื่นวิจารณ์ แต่จะให้ไม่ทำเพราะคนอื่นนินทาก็ไม่ได้นี่ ขอบคุณท่านนะ ที่มาบอกพวกข้า แล้วทุกคนต่างก็ยกอาหารมาให้ห้าวเจีย ห้าวเจียจึงพูดว่าพวกเจ้านี่เก่งกันมากจริงๆ เวลาไม่นานคิดไปถึงเลยว่าจะเปิดหอสุราใหญ่โตขนาดนี้ ดูข้าสิ ช่วยอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง เสี่ยวเว่ยสงสัยเลยถามห้าวเจียว่า ท่านดูท่าทางแปลกๆ ท่านเจอปัญหาอะไรบอกพวกเราได้นะ พวกเราช่วยแก้ปัญหาได้ ฮาวเจียจึงบอกว่าพวกเจ้าเหมือนญาติข้า ซันกวานเลยถามว่าพี่ฮาวเจีย องค์ชายรองทำไม่ดีกับท่านอีกใช่ไหม ถ้าเขาทำกับท่านอีกบอกพวกเรา พวกเราจะออกหน้ากันเอง ฮาวเจียจึงบอกว่าไม่มีอะไรหรอก ข้าก็คิดแค่ว่าข้านี่ไร้ประโยชน์จริงๆ จะใช้ชีวิตพึ่งพาผู้ชาย คิดว่าตัวเองฉลาด ข้าเจอชีวิตแบบนี้ก็สมควรแล้ว แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงข้านะ ข้าไม่พูดละ หมดสนุกกันพอดี ระหว่างนั้นเสี่ยวเว่ยหันไปเห็นแผลที่มือของฮาวเจีย ซันกวานโมโหลุกขึ้น นี่เขาตีท่านเหรอ เดี๋ยวข้าจะจัดการให้ท่านเอง ฮาวเจียจึงบอกว่าเขาไม่ได้ตีข้า เขาแค่ผลักข้าเท่านั้น ทุกคนต่างโมโห ฮาวเจียจึงพูดว่าจากนี้ข้าก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ใต้เงื้อมมือเขา ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เกิดเรื่อง พวกเจ้าก็จะมาออกหน้าปกป้องข้าที่จวนได้ตลอดนี่ อีกอย่างข้าไม่อยากให้พวกเจ้ามาเดือดร้อนกับข้า ไปลู่จึงพูดขึ้นมาว่าฮาวเจีย ไม่เช่นนั้นเจ้าทำเหมือนพวกเราไหม เจ้าหนีออกมาเถอะ ฮาวเจียจึงถามว่าข้าหนีได้ด้วยเหรอ ไฮถังจึงพูดว่าเรื่องชายาลองหนีมีให้เห็นไม่มาก แต่ก็ยังมีนะ ผู้ชายน่ะห่วงศักดิ์ศรีก็จะไม่แจ้งทางการ ก็เหมือนกับที่องค์ชายสามทำกับพวกเรา แต่ว่าเหล่าแม่นางแห่งฤดูกาลก็ไม่ลงทะเบียนกับกรมพิธีการ เสี่ยวเว่ยจึงพูดขึ้นมาว่าองค์ชายสามรักศักดิ์ศรีไม่กล้าแจ้งทางการ ข้าว่าองค์ชายรองก็คงหนักยิ่งกว่า พี่ฮาวเจีย ท่านหนีเหอะ ท่านหนีไปจี้ฉวนก็ได้ ฮาวเจียจึงบอกว่าข้าไม่อยากทำให้เจ้าเดือดร้อน แล้วซันกวานจึงบอกว่า นั้นหนีไปที่ตานฉวน ความผิดนี้ตานฉวนข้ารับแทนท่านก็ได้ ฮาวเจียจึงบอกว่าข้าทนกับชีวิตแบบนี้มาพอแล้ว ข้าไม่อยากมีชีวิตเช่นนี้อีกแล้ว เสี่ยวเว่ยจึงบอกว่า เอาอย่างนี้ เอาให้เรื่องเงียบก่อน ท่านมาพักที่หอสุรา ท่านก็ทำชาดอกไม้ น้ำดอกไม้ได้หลายอย่างนี่ แล้วก็ยังใช้น้ำดอกไม้มาทำชาติได้ด้วย รอให้กิจการหอสุรานี้ดีขึ้น ท่านก็มาวางขายที่นี่ได้เลย ต้องขายได้เงินมากแน่นอน ท่านหญิงหยวนอิงส่งแผนที่ให้กับฮ่าวเจีย นี่เป็นแผนที่เส้นทางที่ข้าวาดไว้ ไม่ว่าเจ้าอยากจะไปจินฉวน ตานฉวน หรือว่าจี้ฉวน ไม่ว่าเจ้าจะไปทางไหน ก็มีคนเต็มใจรับเจ้าทั้งนั้น พวกเราจะไม่ปล่อยให้เจ้าต่อกรองค์ชายรองเพียงลำพัง ฮ่าวเจียจึงร้องไห้ออกมา แล้วบอกว่าขอบคุณพวกเจ้านะ แล้วฮ่าวเจียก็วิ่งไปอาเจียน ทุกคนก็สงสัยว่านางจะท้องหรือเปล่า ที่ตำหนักองค์ทายาทหมอหลวงมาตรวจอาการของฮ่าวเจีย ยินดีด้วยขอรับองค์ชายรอง ชายารองตั้งครรภ์ได้2 เดือนกว่าแล้ว องค์ทายาทจึงบอกว่า เช่นนั้นหมอหลวงตรวจได้หรือไม่ว่า เป็นลูกสาวหรือลูกชาย แน่นอนว่าตรวจไม่ได้นะขอรับ องค์ทายาทเดินไปหาฮ่าวเจียแล้วพูดว่า หลายปีมานี่ข้ามีลูกสาวจากอนุภรรยาเพียง2 คน หากเจ้ามีลูกชายข้าได้ ก็จะเป็นลูกชายคนโตของจวนข้าจะตกรางวัลให้เจ้าอย่างงาม ฟางหลู เจ้าไปที่วัดเสินหวังทางเหนือของเมือง เชิญคนทรงจางคนนั้นมา นางมีประสบการณ์บอกได้ว่าเด็กในครรภ์เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ชายาฟางหลูจึงพูดว่าข้าเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง ล้วนเป็นพรจากสวรรค์ไม่น่าจะจำเป็น องค์ทายาทจึงพูดว่าข้าบอกให้เจ้าไปก็ไปสิ องค์ทายาทจะจับมือของฮ่าวเจีย ฮ่าวเจียเกรงใจฟางหลูเลยเอามือหลบเขา องค์ชายเลยบอกว่าอีก2-3 วันข้าจะแวะมาหาใหม่ ที่ห้องของเสี่ยวเว่ยสาวใช้ของนางมาบอกว่านางไปสืบที่จวนขององค์ทายาทแต่ไม่มีใครยอมพูดเลย แต่จากการสืบข่าวหลายปีของนาง ไม่มีข่าวก็คือข่าวเจ้าค่ะ เสี่ยวเว่ยถึงกับเข่าทรุดแล้วพูดว่าพี่ฮ่าวเจียคงท้องสินะ สาวใช้จึงพูดว่าต้องแน่นอนเลย ของบำรุงของราชสำนักฝ่ายใน ต่างส่งไปที่จวนองค์ชายรอง หมอหลวงก็ปิดปากกันเงียบ คงเป็นเพราะยังไม่พ้น3 เดือน จึงยังพูดกันไม่ได้ สาวใช้จึงถามเสี่ยวเหวยว่าการตั้งครรภ์เป็นเรื่องที่ดีทำไมชายารองดูไม่เห็นดีใจเลย เสี่ยวเหวยจึงบอกว่ามีลูกก็เป็นเรื่องที่ดีเพียงแต่ว่าเด็กคนนี้มาไม่ถูกเวลาข้าคงไม่ได้เจอกับนางอีกนานเลย ขณะที่องค์ชายหกเล่นหมากรุกกับฟาบาทอยู่นั้น ฟาบาทจึงพูดว่าข้าได้ยินมาว่าเมืองหลวงเปิดหอสุราใหม่ ชื่อว่ารวมรสเลิศ9ดินแดน ทั้งองค์ชาย5องค์ชาย6ไปนั่งคุกเข่าคารวะฟาบาท ฟาบาทจึงพูดว่าข้ายังไม่ได้พูดอะไรเลย เจ้าสองคนคุกเข่ากันเร็วเสียจริง องค์ชาย6จึงพูดว่าลูกมีความผิด ยินดีรับโทษพะยะค่ะ องค์ชาย5จึงพูดว่า ลูกก็เช่นกัน ฝ่าบาทจึงพูดว่าที่ผ่านมาซินฉวนไม่อนุญาตให้ผู้หญิงออกสังคม องค์ชายหกจึงพูดว่าแต่ซินฉวนเราก็ไม่เคยมีกำหนดว่าผู้หญิงจะออกมาทำมาหากินไม่ได้นี่พะยะค่ะ องค์ชายห้าจึงพูดว่าเสด็จพ่อคือว่าบ้านเกิดของชายากระหม่อม ผู้หญิงสามารถทำการค้านอกบ้านได้ พวกนางต่างทำเช่นนี้ ก็หวังว่าทุกคนที่อยู่ในซินฉวนจะได้กินอาหารบ้านเกิดของตัวเอง เพื่อคลายความคิดถึงบ้าน ความจริงใจฟ้าดินเป็นพยานได้ กระหม่อมคิดว่าให้โอกาสพวกนางหน่อย ฝ่าบาทจึงพูดว่าในเมื่อพวกนางคิดเช่นนั้น ก็แค่ลงเงินไม่จำเป็นต้องลงมือด้วยตัวเอง ชายาองค์ชายเที่ยวไปเดินอยู่ข้างนอก มันเหมาะสมที่ไหนกัน องค์ชายหกจึงส่งตำราให้ฝ่าบาท เขาก็พูดว่า ที่จริงแล้วแนวคิดของตาลฉวนก็คือ สิ่งที่ผู้ชายทำได้ผู้หญิงก็ทำได้เช่นกัน อีกทั้งความรุ่งเรืองของตาลฉวนก็เกี่ยวพันกับการที่ประมุขตาลฉวนเชื่อใจผู้หญิงพะยะค่ะ กระหม่อมเห็นว่าหอสุรานี้ยังแสดงถึงความใจกว้างของเราด้วย อีกอย่างหากพวกนางลงเงินแต่ไม่ลงแรง เช่นนี้ก็ไม่ยุติธรรมกับเถ้าแก่คนอื่นๆ ฝ่าบาทจึงพูดว่า นี่คือความคิดของท่านหญิงจินฉวนและตาลฉวนใช่หรือไม่ ฝ่าบาทจึงพูดว่า ลุกมาเถอะ มาเล่นหมากตานี้กับข้าให้จบ ที่ตำหนักสนมเหอ ฝ่าบาทเสด็จมาแล้วพูดว่า เหล่าชายาขององค์ชายเปิดหอสุราอยู่ข้างนอก เจ้ารู้หรือไม่ แต่ดูท่าเจ้าคงรู้เรื่องนานแล้ว สนมเหอจึงบอกว่า หม่อมฉันก็เพิ่งทราบเรื่องไหมคะ ฝ่าบาทจึงถามว่า และเจ้าคิดยังไง สนมเหอจึงบอกว่า หม่อมฉันคิดว่าเหล่าชายาของชายทำเช่นนี้ ก็ไม่ถือว่าเป็นการละเมิดกฎ ส่วนที่ว่าวิธีการจะยกเว้นได้หรือไม่ ก็ยังต้องคอยสังเกตการณ์นะเพคะ หากไม่มีเรื่องอะไรจริงๆ ไม่ขวางกลับเป็นเรื่องดี ใช้คนโดยไม่สนว่าชายหรือหญิง สนใจแค่ความสามารถ ก็นับว่ามีประโยชน์กับสินชวนอย่างมาก แล้วฝ่าบาทก็ถามว่า แล้วเจ้ารู้หรือไม่ เจ้าหกจัดงานเลี้ยงทูตต่างแดนที่หอสุรา พูดคุยกันเรื่องงาน สนมเหอลงไปคุกเข่าและพูดว่า เรื่องนี้หม่อมฉันไม่เคยทราบเพคะ แต่หม่อมฉันคิดว่าอิงเจิ้งเขาไม่กล้าทำอะไรเกินเลยเพคะ เขารับตำแหน่งที่กรมพลเรือนเก้าดินแดน รับรองทูตต่างแดนก็ถือเป็นหน้าที่ หอสุรานั่นมีความพิเศษมาก ทูตต่างแดนก็ชอบไป หากทำให้ทูตต่างแดนพูดคุยกันอย่างผ่อนคลาย บางทีเรื่องหลายเรื่องก็คงราบรื่นขึ้นเพคะ ฝ่าบาทก็มองหน้าสนมเหอแต่ไม่พูดอะไร ที่ห้องของฮ่าวเจีย องค์รัชทายาทจึงบอกว่าเสด็จพ่อให้ข้าจับตาดูเจ้าหกให้ดี เมื่อพบว่าเขามีปัญหาอะไร ฝ่ายทะเบียนราษฎร์ของเราจะรับช่วงกิจการรวมรถเลิศเก้าดินแดนต่อทันทีฮ่าวเจียฟังแล้วก็นิ่งๆไป องค์เจ้าทายาทจึงถามว่าทำไมเจ้าไม่พูดล่ะ ฮ่าวเจียจึงตอบว่าข้าน้อยตั้งครรภ์รู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ องค์เจ้าทายาทจึงพูดว่า ไม่สบายก็ไปตามหมอหลวงสิฮวีหมิงเจ้าดูแลยังไงฮ่าวเจียจึงบอกว่าไม่เป็นไรเจ้าค่ะ ท้องแล้วรู้สึกไม่สบายบ้างเป็นเรื่องปกติเจ้าค่ะ องค์ชายจึงบอกว่าเรื่องนี้จะไม่ใส่ใจไม่ได้นะ ในท้องของเจ้าคือลูกชายคนโตของข้า จากนี้ให้ชายาเอกเลี้ยง เขาก็จะเป็นลูกชายคนโตอย่างสมเกียรติฮ่าวเจียตกใจแล้วถามว่าลูกของข้าน้อย องค์ชายใช่คนอื่นเลี้ยงหรือเจ้าคะ องค์ชายจึงพูดว่าไม่ใช่เจ้าฟังหลู นางไม่เห็นใครในสายตา ข้าก็ไม่ค่อยชอบนางแต่แรกแล้ว วันหน้าข้าจะหาพระชายาที่ถูกใจ ให้นางเลี้ยงดูลูกชายของพวกเรา และองค์ชายก็สั่งให้สาวใช้ บอกว่าให้เอาเครื่องสำอางของฮ่าวเจียไปทิ้งให้หมด มันจะไม่เป็นผลดีต่อเด็กฮ่าวเจียจึงบอกว่าองค์ชาย พวกนี้ข้าน้อยใช้น้ำกลั่นดอกไม้ที่ทำเองเจ้าค่ะ แล้วข้าก็ถามหมอหลวงมาแล้ว ไม่เป็นอันตรายกับเด็กในครรภ์ อีกอย่างข้าน้อยไม่อยากใช้สีหน้าดูแย่เท่านั้น องค์ชายก็พูดว่าถึงเจ้าจะไม่ใช้พวกนี้เจ้าก็สวยมากอยู่แล้วฮวีหมิงประเดี๋ยวเจ้าเอาของพวกนี้ไปทิ้งให้หมด เอาเป่าเอาของบำรุงที่เตรียมไว้มาให้ชายาลอง แล้วฮ่าวเจียก็บอกว่าข้ารู้สึกผะอืดผะอมกินไม่ลงเพคะ และองค์ชายก็บอกว่าถ้าอ้วกเสร็จค่อยกินใหม่ เจ้าไม่กิน ลูกก็ไม่ได้กิน ที่ตำหนักสนมเหอ มัวมัวมาบอกนางว่าหม่อมฉันนำความไปบอกองค์ชายหกแล้วเพคะ ฝ่าบาทไม่พอใจ ที่ทูตเก้าดินแดนกินเลี้ยงที่หอสุรา จู่ๆก็เกิดเรื่องนี้ขึ้น คิดว่าจะต้องมีใครแอบพูดลับหลังแน่นอน อย่าหาว่าหม่อมฉันปากมากเลยนะเพคะ หม่อมฉันทนไม่ไหวจึงบอกองค์ชายหกว่าท่านเองก็ออกหน้าช่วยพูดกับฝ่าบาทให้ สนมเหอจึงถามว่าและเขาตอบว่ายังไง มัวมัวจึงบอกว่าองค์ชายแสดงออกว่าขอบคุณที่ท่านออกหน้าช่วยพูดให้เพคะ เขาซาบซึ้งมาก สนมเหอพยักหน้ารับแต่ในใจเหมือนมีอะไรอยู่ องค์ชาย11จึงพูดว่าเสด็จแม่อาจารย์อยากกินลูกอม สนมเหอก็หยิบให้ลูกอมให้1เม็ดแล้วบอกว่าเสด็จพ่อเจ้าบอกแล้วว่ากินได้แค่เม็ดเดียวนะ ไม่เช่นนั้นฟันเจ้าจะผุได้ สนมเหอจึงพูดกับมัวมัวว่านี่สิถึงจะเรียกว่าเป็นลูกชาย ได้ลูกอมแล้วก็ไม่ขอบคุณแม่ มัวมัวจึงพูดว่าหากพระชายาสนิทกับองค์ชายหกอีกหน่อย เขาย่อมจะไม่ขอบคุณเป็นแน่ สนมเหอจึงบอกว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นข้าที่ทำให้เราสองแม่ลูกห่างเหินกันเช่นนี้ องค์ชาย11จึงพูดว่าเสด็จแม่เหตุใดถึงไม่พูดกันตรงๆล่ะพะยะค่ะ มีอะไรก็พูดไปตรงๆก็ได้ ผู้ใหญ่นี้ช่างโง่เขลาเสียจริง มัวมัวจึงบอกว่าเมื่อครู่ที่นอกตำหนักจงอี หม่อมฉันเห็นองค์ชายรองกับองค์ชายสามกำลังกระซิบกระซาบกัน คิดว่าคงให้องค์ชายสามหาทางจับผิดรวมรถเลิศเก้าดินแดนเป็นแน่ สนมเหอจึงบอกว่าก่อนหน้านี้เจ้าสามก็สนิทกับเขาคงไม่ถึงขนาดนั้น เหล่าพี่น้องในวังนี่นะ แล้วองค์ชายสามก็เปิดหอสุราตรงข้ามร้านของเสี่ยวเว่ย วันนี้เป็นวันเปิดร้านของเขา เขาจุดประทัดดังสนั่นหวั่นไหวไปหมด แล้วเขายังตั้งชื่อร้านว่ารวมรสเลิศเก้าดินแดนที่ยิ่งใหญ่ และเขาก็ไม่แย่งลูกค้าของร้านเสี่ยวเว่ย แล้วบรรดาสาวๆในร้านต่างก็เอามืออุดหูเพราะรำคาญเสียงประทัด ไหถางจึงพูดว่าอิตาสามนี่เห็นนิ่งๆมาหลายวัน ข้าคิดว่าเขาคิดได้แล้วเสียอีก คิดไม่ถึงว่าเขาจะมาไม้นี้ และภรรยาองค์ชายสามทั้งสามคนคุยกัน แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงเพราะเสียงประทัดดังกว่า พอเสียงประทัดเงียบลง หยวนอิงจึงพูดว่าเก็บแรงไว้เถอะ พรุ่งนี้ยังมีศึกใหญ่ หากว่าเขามายั่วยุถึงที่ ก็ไม่ต้องสนใจ ทำตามแผนข้าก็พอ แล้วองค์ชายสามก็เข้ามาในร้านของเสี่ยวเว่ย เขาจึงตะโกนขึ้นมาว่า ทุกท่านได้โปรดฟังหน่อย รวมรถเลือดเก้าดินแดนที่ยิ่งใหญ่ของเราอยู่ฝั่งตรงข้ามนี้ รับสมัครผู้ดูแลคนงาน ไม่ว่าที่นี่จะให้เงินเดือนพวกเจ้าเท่าไหร่ ข้าจะเพิ่มให้อีก1เท่า แล้วทุกคนก็ไม่สนใจ องค์ชายสามจึงพูดต่อว่า รังเกียจว่าน้อยใช่หรือไม่ เช่นนั้นก็เพิ่มขึ้นเป็น2เท่า ถ้างั้นข้าเพิ่มอีก3เท่า พอไม่มีใครสนใจเขาเขาก็พูดว่า ขอแค่พวกเจ้าไม่ทำงานที่นี่ ข้าจะมอบเงินให้ เท่าไหร่ข้าก็ยอม แล้วไห่ถางก็พูดว่า เจ้าเลิกทำขายหน้าได้แล้ว คนของพวกเราท่านดึงตัวไม่ได้หรอก บอกท่านตามตรงนะ พวกเราต่างหมุนเวียนวันหยุด ทำงานรอบค่ำก็เพิ่มเงินให้ต่างหาก เป็นข้อดีที่ข้างนอกให้ไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้น ที่นี่หอสุราที่ผู้หญิงเปิด หากกิจการไปไม่รอด พวกเราก็จะกลายเป็นตัวตลก ดังนั้นเราต้องทำสำเร็จเท่านั้น ไม่มีแพ้ สำหรับพวกเขาแล้วนี่ก็ยิ่งเป็นหลักประกัน ส่วนท่านเปิดหอสุราก็แค่ความสนใจชั่วขณะ ยิ่งจะคิดเลียนแบบเราอีก มีแต่คนโง่เท่านั้นที่จะทิ้งงานไปกับท่าน องค์ชายสามจึงพูดว่าข้าเปิดหอสุราก็เพื่อให้พวกเจ้าเป็นตัวตลก ให้พวกเจ้าได้รู้ว่าด้านนอกมันลำบากแค่ไหน เจ้าถึงได้รู้ว่าข้าดีแค่ไหน หายถังจึงพูดว่าตอนนี้ท่านมาทำตัวไร้สาระเหตุผลเหมือนเด็ก ท่านคิดวิธีเหลวไหลขนาดนี้ คิดว่าเปิดหอสุราง่ายเหรอ องค์ชายสามจึงตอบว่าข้าทำการค้ามากี่ปีแล้ว เจ้าทำการค้ามากี่ปี เจ้าจะรู้ดีกว่าข้าเหรอ ไหถังจึงตอบว่าใช่ ท่านทำการค้ามานาน แล้วจะมีประโยชน์อะไร ขอเพียงท่านใจเย็นลงหน่อย ก็คงไม่ทำเรื่องทั้งเหลวไหลและเปลืองเวลาเช่นนี้ ท่านก็แค่ทนไม่ได้ที่พวกข้าทิ้งท่านมา ความโมโหที่ท่านได้รับตอนนี้ยังไม่ได้ครึ่งของพวกเราเลย ถึงท่านจะไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร แต่ว่าหลายปีที่อยู่กับท่าน พวกเราก็ทนถึงที่สุดแล้ว องค์ชายสามจะบอกว่าหุบปาก เจ้ายังมีหน้ามาว่าข้า พวกเจ้าเป็นคนทำผิดต่อข้า ไหถังจึงถามว่า หลายปีที่ผ่านมานี้ข้ามีคำถามหนึ่งอยากถามท่านมาตลอด ความมั่นใจผิดๆของท่านนี้ ท่านได้มาจากที่ไหนกันแน่ องค์ชายสามโมโหแล้วพูดว่า เจ้าคอยดูนะ พวกเจ้าจะต้องแพ้อย่างอนาถ แล้วเขาก็เดินออกไปจากร้าน ที่หน้าร้าน มายืนประกาศหน้าร้านว่า วันนี้ร้านรวมรสเลือดเก้าดินแดน อาหารทุกอย่างวันนี้เราลด3อีแปะ แล้วองค์ชายสามก็ตะโกนหน้าร้านของตัวเองว่า วันนี้ร้านรวมรสเก้าดินแดนที่ยิ่งใหญ่ลดราคาพิเศษ อาหารทุกอย่างลด5อีแปะ แล้วไปลู่ก็ตะโกนว่า ร้านรวมรสเก้าดินแดนมีราคาพิเศษพิเศษ อาหารทุกอย่างลด7อีแปะ แล้วองค์ชายสามก็เกทับว่า อาหารร้านข้าลดอีก9อีแปะ ทางฝั่งของไปลู่ก็บอกว่าอาหารทุกอย่างลด11อีแปะ และต่างฝ่ายต่างเกทับกันไปกันมา สุดท้ายองค์ชายสามประกาศว่า ไม่ว่าร้านฝั่งตรงข้ามจะลดอาหารจานละเท่าไหร่ข้าจะถูกกว่าพวกนางครึ่งหนึ่ง แล้วลูกค้าก็กูเข้าไปในร้านเขา องค์ชายสามจึงพูดว่า นี่ยอมแพ้ข้าแล้วเหรอ ไหถังจึงพูดว่าท่านคอยดูข้าละกัน แล้วนางก็กลับเข้าไปในร้าน ไหถังกับไปลู่เดินมาหาหยวนอิง แล้วพูดว่าตอนนี้ลูกค้าไปที่ร้านเขาหมดแล้ว หยวนอิงจึงพูดว่า ตอนนี้ราคาอาหารของร้านองค์ชายสามต่ำกว่าต้นทุนมากแล้ว ถ้าเขาไม่ยอมขาดทุน เช่นนั้นก็ต้องปรับลดต้นทุน แบบแรกก็ยากที่จะรักษากิจการได้ แบบที่สองก็รักษารสชาติอาหารไว้ไม่ได้ ไปลู่จึงพูดว่า เช่นนั้นเราจะปรับอาหารกลับเท่าเดิมหรือไม่ หยวนอิงจึงบอกว่า ไม่ต้องเสี่ยวเว่ยร่างรายการอาหารใหม่มาแล้ว หลังจากที่เราลองกันแล้ว ยืนยันว่าแผนใหม่จะเร็วกว่าองค์ชาย319 ครั้งนี้ก็ถือว่ายายอย่างข้าให้บทเรียนกับผู้เยาว์ละกัน ที่จวนองค์ชายหกเหล่าบรรดาสาวๆได้มานั่งประชุมกัน เสี่ยวเว่ยจึงพูดขึ้นว่า ลูกค้าอย่างแรกคือได้ใหม่ลืมเก่า 2 คือไม่ยอมขาดทุน หากยังเป็นรายการอาหารแบบเดิม ราคาเท่าเดิม พวกเขาย่อมรู้สึกเบื่อ แล้วก็จะไม่สนใจ อีกทั้งถ้ามีรายการอาหารใหม่ อีกทั้งราคาลงถูกลงกว่า พวกเขาต้องกลับมาสนใจแน่นอน ทำการค้าไม่ใช่ว่าทำให้ลูกค้าเสียเปรียบ แต่ต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าตัวเองได้เปรียบ ไหถังจึงพูดว่าแต่อาหารพวกนี้ไม่เหมือนกับอาหารที่คนกินเลยพ่อครัวเหลียวจึงอธิบายว่าอาหารจานนี้ผสมผสานระหว่างไต้ฉวนกับชางฉวน แป้งทอดสอดไส้เต้าหู้เหม็น จานนี้ก็คืออาหารที่ผสมผสานระหว่างไต้ฉวนกับหม้อฉวน เส้นหมี่หอยขมเต้าหู้เหม็นผสมเหล้าเผาดาบ และจานนี้อาหารที่ผสมผสานระหว่างอิงชวนและจี้ชวน บัวลอยน้ำตาลแดงใส่เหล้าขาว ซันกวานเลยพูดว่าดูเหมือนว่าบัวลอยจะปกติหน่อย เสี่ยวเว่ยลงบอกว่าเจ้าลองชิมดูก่อนสิ ตอนแรกทุกคนก็ไม่กล้าชิมพอเห็นซันกวานชิมแล้วก็ชิมตามกัน ต่างลงความเห็นว่ารสชาติไม่เลวเลยพ่อครัวจึงบอกว่า แต่ข้าน้อยว่าชื่ออาหารพวกนี้ เส้นหมี่หอยขมเต้าหู้เหม็น ผสมเหล้าเผาดาบอะไรนี่ ลูกค้าฟังก็ไม่อยากกินแล้ว เช่นนั้นเรามาลองเปลี่ยนชื่อใหม่กันดีไหม เสี่ยวเว่ยจึงบอกว่าพวกเราต้องคิดชื่อดีๆได้แน่นอน ที่ร้านของเสี่ยวเว่ยวันนี้พวกนางนำเมนูอาหารใหม่มาเปิด ต่างได้กระแสตอบรับที่ดีมาก อีกทั้งรายการอาหารที่เปลี่ยนชื่อ ชื่อเป็นแนวมงคลและคำอวยพร ลูกค้าต่างหลั่งไหลเข้ามาในร้านของเสี่ยวเว่ยแม้กระทั่งลูกค้าขององค์ชายสามองค์ชายสามบอกกับลูกค้าว่า อาหารร้านข้าลดครึ่งราคาแล้วนะ ลูกค้าจึงบอกว่าแต่รสชาติอาหารแย่มาก เจ้าเลิกปล่อยข้าได้แล้วข้าจะไปร้านนู้น องค์ชายสามเลยตะโกนใส่ไหถังว่า พวกเจ้าทำอะไรเหลวไหลกันทำอาหารผสมผสานอะไร คิดว่าพวกเจ้าทำเช่นนี้จะแย่งลูกค้าข้าได้หรอ ไหถังจึงบอกว่าหอสุราของท่านเปิดได้อีกไม่นานแน่ ไปลู่จึงพูดกับไหถังว่า ท่านพี่ไม่ต้องไปพูดกับเขาแล้ว ท่านพูดอะไรเขาก็ไม่เข้าใจ มีแต่จะตีความหวังดีของพวกเราในทางที่ผิดเท่านั้นเอง แล้วองค์ชายสามก็เรียกไปลู่ข้าจำเจ้าได้แล้ว ไปลู่จึงบอกว่า เช่นนั้นเหรอ ท่านจำข้าได้แล้วเหรอ นี่คือความเคารพขั้นพื้นฐานที่สุดไม่ใช่เหรอ ทำไมตอนนี้ข้าควรขอบคุณท่าน องค์ชายสามจึงพูดว่าข้าดูรูปภาพพวกเจ้าทุกวัน ข้าพยายามทำดีกับพวกเจ้า แต่พวกเจ้าแต่ละคนกลับทรยศข้า พวกเจ้ามองข้าเป็นศัตรู ไปลู่จึงบอกว่า เป็ดบินหนีแล้วท่านก็รู้จักตาม ลูกโตแล้วท่านก็ต้องรู้จักเลี้ยง ตอนนี้ท่านปรับปรุงแล้วข้าควรยกโทษให้เรื่องในอดีตหรอ องค์ชายสามถึงถามว่าทำไมพวกเจ้าถึงเกลียดข้าได้ถึงขนาดนี้ ไหถังจึงพูดว่าพวกเราไม่ได้เกลียดท่าน พวกเราก็แค่อยากมีชีวิตของตัวเอง ท่านต่างหากได้คอยตามราวีไม่เลิก ท่านไม่สนใจฝ่ายทะเบียนราษฎร์วันๆเอาแต่มาก่อเรื่องอยู่ที่นี่ ประมุขซินฉวนทรงให้ท้ายท่าน เพราะเห็นแก่ท่านที่เสียแม่ตั้งแต่เด็ก พระองค์ทรงเลี้ยงท่านมาก็ย่อมเอ็นดูเป็นพิเศษ แต่ใจคนเปลี่ยนแปลงเสมอ ต่อให้เป็นพ่อแม่ธรรมดา ก็ต้องมีความพอดีถึงจะได้อยู่กันยืดยาว ยิ่งไปกว่านั้นท่านยังมีพี่น้องมากมาย แล้วก็กิจการรวมรสเลิศเก้าดินแดนสถานการณ์ซับซ้อน มีคนมากมายจับตาดูอยู่ ท่านไม่รู้หรอ องค์ชายสามถามว่าข้าทำการค้ามาหลายปี มีเรื่องที่ข้าทำไม่ได้ด้วยหรอ แล้วท่านลุงขององค์ชายสามก็มาไหถังจะบอกไปรู้ว่า เขาเป็นพี่ชายของประมุขซินฉวนเมื่อหลายปีก่อนได้รับบรรดาศักดิ์เป็นว่านเสียงโห องค์ชายสามจึงเรียกเขาว่า ท่านลุง ท่านลุงของชายสามจึงถามว่าเจ้ามาอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ แล้วสั่งให้คนประกาศคำสั่ง ฝ่ายทะเบียนราษฎร์มีคำสั่ง รวมรถเลิศ9ดินแดน และรวมรถเลิศ9ดินแดนที่ยิ่งใหญ่ ท้าทายแข่งขันกลางถนนเป็นผลเสียต่อเขตการค้า ทูต9ดินแดนเข้าออก เมื่อเห็นสถานการณ์ก็ทำลายประเพณีอันดีงาม ให้สิทธิ์ในการดูแลหอสุราทั้งสอง ตกเป็นของฝ่ายทะเบียนราษฎร์ว่านเซียงโหรับมอบอำนาจ มีสิทธิ์ขาดตัดสินแต่เพียงผู้เดียว และท่านลุงก็มาที่ร้านของเสี่ยวเว่ย เขาจึงพูดขึ้นว่า สตรีเปิดหอสุรา นับแต่โบราณมาซินฉวนไม่เคยได้ยิน ยิ่งไปกว่านั้นได้ยินว่าทูตแห่งเก้าดินแดนมักเข้าออกที่นี่เป็นประจำ ไม่เหมาะสมยิ่งนัก เพื่อแผนระยะยาวข้าจากฝ่ายทะเบียนราษฎร์รวมถึงองค์ชายรัชทายาทจะเข้ามาดูแล ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกเจ้ากับหอสุราฝั่งตรงข้าม ต้องปิดปรับปรุงแนวทางการรับลูกค้า หยวนอิงจึงบอกว่า ท่านโหเยที่แล้วมาเราจ่ายภาษีตามกฎของฝ่ายทะเบียนราษฎร์มาตลอด หากหยุดกิจการเกรงว่าจะมีผลเสียต่อฝ่ายทะเบียนราษฎร์ท่านเย่โหจึงบอกว่า เรื่องนั้นท่านหญิงจินฉวนไม่ต้องกังวลไป ข้าเองมีแผนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกเจ้ายังเป็นเถ้าแก่หอสุรา ข้าคือเถ้าแก่ของเถ้าแก่ แล้วเขาสั่งคนบอกว่าเจ้าพาคนของจวนเจ้าห้ากับเจ้าหกสามคนนี้ ไปคัดลอกรายชื่อทูตเก้าดินแดนที่มาหอสุราช่วงนี้ ส่วนเจ้าตามข้าลงไปหาเจ้าสามที่ด้านล่าง เจ้าสามหลักการก็คือสามีภรรยา เป็นหนึ่งมีทุกข์ร่วมทุกข์ เจ้ากลับไปทะเลาะกับผู้หญิงกลางถนน มีแต่ฎีการ้องทุกข์เต็มฝ่ายทะเบียนราษฎร์ไปหมดแล้ว รัชทายาทคิดว่าเจ้าทำตัวเหลวไหลสิ้นดี ข้าถึงต้องมาออกหน้า ต่างบอกกันว่าห้ามผู้หญิงออกหน้าออกตา ยังดีที่ผู้หญิงพวกนี้ยังมีขอบเขต ไม่ได้เปิดเผยฐานะของตัวเอง มีแค่คนสนิทไม่กี่คนที่รู้ ถงซื่อคือชายาเอกของเจ้า ไม่เช่นนั้นก็ไม่รู้ว่าจะก่อเรื่องถึงขนาดไหน องค์ชายสามจึงบอกว่าชายาเอกของข้าแซ่ตงขอรับ และเย่โหก็พูดว่าฝ่ายทะเบียนราษฎร์ก็ตั้งใจมาดูแล้ว ตอนนี้ข้าจะสรุปสถานการณ์กิจการของหอสุรา จัดการแนวทางพัฒนาในอนาคต หอสุราเปิดในซินฉวนก็ควรยึดรสชาติของคนพื้นที่เป็นหลัก ไม่ควรเอาใจกับคนต่างแดนไม่กี่คน พวกเจ้าในฐานะที่เป็นผู้หญิง ต่างไม่เข้าใจหลักการนี้อยู่แล้ว ดังนั้นจะต้องให้คนที่ชำนาญการกลยุทธ์มากกว่า จากนี้หอสุราจะไม่ดึงแขกต่างแดนแล้ว จะเน้นแขกจากซินฉวนเป็นหลัก องค์ชายสามจึงพูดว่าท่านลุง ในเมื่อท่านลุงรับหน้าที่จัดการแล้ว เราควรมาเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วท่านลุงของเขาก็บอกว่าองค์ชายสามวิสัยทัศน์แคบไป
ข้าอยู่ฝ่ายทะเบียนราษฎร์มาตั้งหลายปี ข้ารู้เรื่องหอสุรา
เราต้องมองภาพรวมเป็นหลัก เจ้ายังอายุน้อยเกินไป มาข้าจะสอนเรื่องหลักการการเปิดหอสุราให้ หลังจากที่องค์ชายสามคุยกับท่านลุงของเขาเสร็จแล้ว เหล่าบรรดาภรรยาของพวกเขาไปถามเขาว่าสรุปเขาพูดอะไรกับท่าน แล้วองค์ชายสามก็ร้องไห้ออกมาบอกว่า ข้าสำนึกผิดแล้ว ข้าทำผิดต่อพวกเจ้า ข้าไม่รู้เลยว่าเมื่อก่อนข้าน่ารำคาญแค่ไหน ข้าจะไม่พร่ำอะไรที่มันไร้สาระแบบนั้นอีกแล้ว EP ที่ 22 จบแล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ EP 23 เลยค่ะ